ครับ Yaris Ativ นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะ มาใส่ระบบจอ TESLA STYLE นะ จะเป็น สิบสาม นิ้วใหญ่สะใจแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็สามารถเปิดกล้องรอบคันได้นะกล้องรอบคันเดินทำงานปกตินะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะครับ ตัวนี้เป็น RAM แปด ROM ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ สามารถตั้ง Equalizer ได้ แล้วก็ระบบรถเดิมนะฮะ ก็สามารถดู ประมาณนี้ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แอร์นะฮะ ก็สามารถโชว์ได้นะฮะปรับอุณหภูมิ ไปได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดู YouTube Netflix ที วีออนไลน์ได้ ลื่นไหลมากนะฮะอะไร
มะขามคือถ้าเราจะต้มส้มอ่ะ ก็สอยเอามะขามขอมะขามขอสอยหน่อยได้
จอใหญ่ นี่เลย
ไม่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 ต้น
นะครับผมใครใช้เป็นส่วนของเหยียบเบรกนะฮะแล้วใส่เกียร์ถอยนะฮะ กล้องรอบคันก็ยังทำงานเหมือนปกติหมุนตามพวงมาลัยนะครับผม เดิมก็ประมาณนี้ครับ ใครใช้เป็นส่วนของตัว Yaris Ativ นะฮะ ปี ยี่สิบห้า นะฮะ สามารถใส่จอตัวรุ่น HDM ตัว สิบสาม นิ้วตัวนี้เลยครับผมนี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ